แต่มันบ่เละก็บ่เป็นหยังนะ อู้พี่นะ
นี่แหละนางอยู่ป่าเธอกิ๊กกี้ไม่จะดอกแบบนี้แล้วนาง
อือหือ
ดอกใหญ่แบบนี้ละ
เห็ดเต็มเลยเห็ดมันปูน้อย ว้ายนึกว่ามันหมดมันเพิ่งออก เห็นแล้วเออ
อือฮึ
นี่เห็ดพึ่งดอกนึง
เดี๋ยวพี่จะเอาของใส่
ว้าเดี๋ยวเราต้องหา
ยูเอาเห็ดเพื่อเอาเห็ดพึ่งใส่กระต่าย
เอาเห็ดพึ่งออก
นี่
เออไป
นาง มันใส่ได้อีกบ่ฮะ
โอเคใช้ได้ใช่
มันสิแตกนะ เฮ้ยเอามันปูใส่ถุงตัวนี้
อือฮึ
หน่อยได้นี่
จ้าเห็ดมันปูน้อยเออเก็บเลย แกงอร่อยเด้พี่น้อย
เออนี่แหละแซ่บ
เก็บซอยกันมาทางนี้มันหลาย มันดอกหน่อย
รู้สึกได้ให้บริหมีมาเนาะ
ตายก็ได้เก็บอันตัดขา
โอ้ย
โอ้ยดีนะหนูเดินกลับมา
มือได้ห่อตะกร้าหน่อยมากมันก็สิแบบนี้นาง
เหม็น ตะกร้าเล็กเห็ดเยอะ <laughs> เวลาตะกร้าใหญ่ไม่มีเห็ด
โอ้อันนี้แซ่บผัดก็แซ่บ
เออผัดแซ่บคือกัน
ผัดกะเพรานะ
มันจะออกคล้ายๆกับเห็ด
อือฮึ
ซินนาบะ
อือฮึ
แต่ว่าอันนี้มันจะใหญ่กว่า อือหือสวยงาม
ดอกตุ่มเลยค่ะ แต่งสีหยอกๆบ่ได้ว่าสู
นั่งเอาเห็บกันแล้วแบบนี้ ดอกน้อยๆขึ้นเต็มเลยพี่น้อยเอ้ย
นี่แบบนี้ที่มักแซ่บ
คุณนะเพิ่นเหยียบไป
เหยียบไปเบิดเลยเว้ย
ข้างล่าง
มันแตกนะเฮ้ย
โอ้ย นั่นดิดอกน้อยไปว่านั่นข้างล่าง
เฮ้ย
มันสิเป็นถ้าดอกน้อยมันสิออกน้ำตาลนะ
อ่ะฮะ
เห็นปะ
เยอะ โอเค
นี่เนี่ยอ่อน
นี่เด้นี่
ดีกำลังดี
มันหน่อยเพราะว่านี่
มัน ก็ได้
คือมันเละละ
อือฮึ บางทีมันจะโดนฝน หลาย โอ้ถ้าตรงนี้ออกนะอือฮึเดี๋ยวดูเก็บเอง
เดี๋ยวได้พักผ่อนกันเด้อ โอ้ยพี่ก้มลงไปแล้วนะพี่วินหัว
เออเดี๋ยวน้องกลมพี่น้อยถ้าตรงนี้ออกนะตรงนู้นทางออกก็มี ดูดิ แล้วก็จะไปดูไอ้นั่นน่ะพี่น้อย ที่มันออกสีชมสีพีชน่ะ เห็ดมันปูเล็กสีพีชอีกอันหนึ่งอ่ะ
ป้าพี่บริย่างคือเห็ดเป็นเฮิงเหรอ มันเป็นวินเหรอนะ
เออหนูก้มๆเงยๆหนูก็เวียนน่ะ ความดัน อ๋อมีเห็ดพึ่งอะไรด้วยแต่เก๋ เก๋เออเถาแล้ว
มีคนมาแบบมาขี่มันขึ้นนี่นะ
เดี๋ยวแมลงไอสัตว์มั้ง โอ้ยนึกว่า ไม่มีละเดี๋ยว นู่นดอกเล็กๆก็มีพี่น้อย เล็กๆก็เอาไว้ก่อนแล้วก็ไม่เก็บ เพราะว่ามันแตกง่ายมาก เบิ่งทางพี่น้อย อือฮึอ่ะ
ยังไงเนี่ย แบบนี้แหละแซ่บ
เนี่ย
อืม อืม งาม
พี่หน่อยพักเลยเดี๋ยวหนูเก็บเอง
ป้านั่งอยู่ดิ
อือฮึ พุ่นนะลามไปทั่วอยู่พูนข้างในมันโอ้ โอ้ยพี่น้อยเห็ดหรือ Turkey tail เต็มคอน
ฮัลโหล
งามมาก Turkey tail
ตายเลย
ปีที่แล้วเอาไม่ได้มัน
มันอันนี้ดอก จุ่มกุ้มจุ่มจิ้มอย่างนี้
ปีที่แล้วมันแห้งถิ่มก่อนหนอนมาเจาะ ไม่ใช่แบบปีที่แล้วฤดูที่แล้วอะ
เอาปีนี้งามไหมเนาะนั่งเฮ็ดนางฟ้า
ถ้ามัน
นี่
ฮะ
เฮ็ดนางฟ้า
อ๋อเออ ไม่เอาดอกเดียว
มันดอกเดียวเองนี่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 โอ้กระต่ายกูอยู่ โอ้ในข้างหลังค่ะ
<laughs> อือฮึ
ดอกตุ้มๆเนี่ย
นี่ค่ะดอกน้อยๆ
โอ้
เบิ่งค่ะพี่น้อง
โอ้ย โอ้ยเละเฮ็ดเพิ่งดอกเดียวเละ
<laughs> หนูก็เห็นดอกเดียวแก่แล้ว ไปเพิ่งอะไรไม่รู้ โอ้พี่น้อง
โอ้งามจังเลยงามจัง
อือฮึ
โอ้เอาไปมาเจอเห็ดเพิ่งอีกแล้วดิ
เหรอ
หมวกแดงน่ะฮะ
ไหนหมวกแดงอุ้ยหนูเห็นเออ เห็นอยู่เห็นอยู่อ่ะ โอ้นี่ดอกอ่อน
โอ้
ๆไหนดูสิ
นี่เป็นแต่แพง
อือฮึ
น่ารักมาก
ใช่ เก็บเลย
โอ้ย นี่นี่นั่งเม็ดมันนั่งบ้าบ้า
อือฮึมันกำลังออก
โอ้เย็นเอ้ยนี่นั่งนี่นั่ง Look at that น่ารักมากเลย
อู้ผุ่นดอกใหญ่พี่เลย ใช่ นี่
so cute
แต่อันนี้ใหญ่อยู่นี่
นี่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 ใหญ่นี่
อือฮึ อืม
มันมักอยู่แถวดินทรายแบบพี่ไปเก็บอยู่อันตอนแฟนพี่เขาไปธุระเขาทิ้งพี่อยู่พาร์ค
เหรอ
นี่
นางเก็บเห็ดถ่าทิมไว้ให้มันใหญ่
นี่นั่งครับ
แต่มันออกเป็นสีแดง หนูเห็นอยู่แต่หนูไม่เคยเก็บ
ว้าวลูกเย็น
โอ้ออกสีม่วง
ว้าว
อีหยังเหรอ
เห็ดผึ้ง
อ๋อเห็นเลย เอาไว้กันเดี๋ยวหนูเก็บนี่แป๊บ ให้
โอ้อีกดอกหนึ่ง
เพิ่นเบิ่งนำ
ก็คือเราไปหมักที่ร้านที่สู
<laughs>
นี่อันนี้ก็มีพอดีแสบตัวนี้ค่ะ
เห็ดถ้าเฮาบ่อัน สังเกตดีๆเฮาก็จะบ่เห็น
โอ้อันนี้อร่อยนะ เย็นอันเห็ดผึ้งตัวนี้อร่อยนะคือตุ๊บ
ใช่ใช่ ไอตัวสีออกม่วงบ่
เออมันชอบดินแบบเนี้ย
ไหนไหนตัวแดงหรือว่าตัวไหน
นี่นั่ง
ตัวแดงบ่
เห็นหมอค้างเลยหมอแสบ
อ๋ออ๋ออ๋อที่นี่เด้
นี่มันเป็นฝุ่นมันเป็นขุยอยู่ค่ะ
ดอกน้อยๆอืม
ไม่กล้าเหยียบเลยว่าตายแล้ว
เดี๋ยวมันยังเล็กให้มันโตก่อน
อืม
เอาอันนี้ก่อน
โอ้ยเนาะ ว้าวอันนี้แซ่บ
แซ่บ
ว้าว
เก็บซอยกันค่ะ ว่ามันเยอะ
มันอดบ่ได้เลยเฮ้ยก้มบ่ได้ก็ยังอด ว้ายเฮ็ดกระง่วงนางเอานี่นี่
นั่นแหละนี่ให้เกยง่วง้
อุ ยถ่ายรูปถ่ายรู
อุ้ย
ปคือสิงามแท้
ปาโท
ปาดิโทปาดิโทปาดิโทอาเสอาเสทงเดียวกับอันนี้เนาะ
สวยสวยสวย พัก พัก อือฮะ โอ้ยนี่
ตา
รุ่นที่แล้วหนูเก็บไม่ได้มันหนอนมันไม่กิน
ย โอ้ my god
มันสวยแบบนี้เลยแต่ว่าหนอนมันกินว้าว
เย็นแล้วใส่ถุงนี่แหละ นะใส่ถุงนี่นะ
ใช่ค่ะ ใส่กับลิ้นจือ
อือฮึลิ้นจี
โอ้ย งามมากว่าไม่น่าเชื่อว่าเห็ดไอ้นี่มันจะออกเร็วค่ะพี่
โอ้ยเบิ่งดูนี่ อันนี้ก็งาม อันนี้ก็งาม
โอ้ยอะไรก็งามอันนี้ก็งามค่ะมีแต่งามๆเลยค่ะ
อือฮึ
โอ้ย
อันนี้ก็งาม
ปีนี้มาเร็วมาก
อือฮึ
ปีที่แล้วเก็บได้นิดเดียวเอง
โอ้ย
ว่าเก็บไปฝาก
เอาไปเขาไปฝากยุกเอาไปฝากบ้านนะ นางเนาะ
ว่าจะเอาไปฝากเพื่อนแ
อือฮึ
ฟนคลับบ่ได้จ้อย
อือฮึ มันอันนั้นอุ้ยนางบ่มีแม่บ่มียังกินจักติเลยนาง
<laughs> มันเสียหมด อือหือ
ไม่มีอะไรกินมาเลย
คอนนี้รู้ไหมว่าแต่ก่อนมันอยู่ไหนพี่น้อยมันอยู่ข้างนอกติดถนนหนูยกมานี่
ว้าย เหรอ เหรอ
<laughs> เออ หนูกลัว
อยู่ก็ฉลาดว่ะ
หนูกลัวหมามาฉี่ใส่
อือฮึ
<laughs> กลัวเขาพาหมาเดินฉี่ใส่
อยู่แล้วอยู่อย่างนี้ อุตส่าห์วิ่งหัวได้สูยังปุ่มเฮ็ดอยู่
นั่งเอาเห็ด
มัน
เวลาเจอเห็ดก็ลืมเห็บ
อือฮึ
ว้าว
ดอกน้อยๆเขาก็บ่เอาล่ะ
อือฮึเอาที่มันพอเอาได้
อือฮึ อันนี้มันเห็นบ่แม่มันเริ่มให้มากินแล้วนาง
สวยงาม ใช่ไหมถ้าอากาศร้อนน่ะแมงมันก็จะ
อือฮะ อือฮึ
มา ตอนนี้มันบ่ทันได้หนาวไง
อือฮึ
มันอากาศมัน โดนฝนเนาะมันก็เลยขึ้น
อือฮึ
แต่แปลกอะเห็ดอันนี้มันขึ้นช่วงอากาศเย็นนะ
อือฮึ
แต่ทำไมนี่มันมาเร็วมาก
ไม่มันได้ฝนไง
แต่มันก็พอฝนมาอากาศมันก็เย็นลงอะนะ
อือฮึ
เห็ดมันก็อันนี้มันขึ้นเร็ว
ตอนกลางคืนมันเย็นเลยนะ
ใช่
like อยู่เอาต่อแล้ว
เอาอยู่อือฮึเดี๋ยวมาเก็บ
ก็ลืมถ่ายรูปเลย
เออถ่ายรูป
เอาต้นงามเลย
เวลาหนูเจอเห็ดน่ะหนูลืมถ่ายรูปหนูตื่นเต้นหนูเก็บเลยนะ
จะมีงามโอ้
ดอกไม้
my god so pretty เขาจะแบบไปเอาที่ไหนไม่มีไม่รู้ I don't know.
แม่นอยู่ เป็นป่าลับจ้า
My secret spot. You know tell I know show. <laughs>
<laughs> โอ้นี่มีอิหลีนอนลงแล้วเป็นผง
น้องลงเลยเห็นบ่
ถ้าทิมไว้นี่ก็บ่โดนนะนี่บอน
เอาบ่ละนั่งพี่ว่า
อือฮึ
โคมันงามเอาโลด
ถ้าทิมไว้เดิน
เป็นยาดีมากเลยโอ้
อืม
พี่ต้มให้ลูกพี่กินนะมันเป็นสไลด์ขนาดเป็นอัน มันโตมาหั่นนะ
อืม
พี่บอกต้มแม่ให้ลูกกินค่ะ มันบ่แพ้ดอกพี่ก็บอกบ่ได้แพ้ดอกอันนี้ turkey tail นะ
เออ
แม่อื่นพี่บ่ได้บอกให้กินดอก
แต่ก่อนหนูก็บ่กล้ากินตอนนี้หนูกินบ่เป็นหยัง
มันบ่เป็นหยังมันเป็นยา especially หมดเป็น
แต่เราก็ลองนิดๆก่อนเนาะ
ต้องลองนิดๆก่อนพี่ก็บอกมันอยู่ อุตส่าห์ไปก็ไปกอง บ่มีประโยชน์ยังอยู่ในตู้ค่ะ
อือฮึ นี่เดินไปแล้วก็เจอเห็ดหูหนูอีกเลยนี่ <laughs> นึกว่าเห็ดหูหนูก็จะออกเยอะ
นี่ค่ะข้างนี้ตัวดอกของใหญ่งามงาม
จ้ะดึงโดด
ว้าย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมันงามแท้
มันงามนี่เลยแม่มันสิเริ่มกินแล้วนั่ง
อือฮึแมงลงเลย
ไอ้โตมันอยู่มันถึกแดดอ่ะไปเลยเด้
ใช่ไหม
อ่าฮะ
โอ้ดูดูดู ไปละ โอ้ยแมนอยู่เห็นไหมโอ้ยเอาโลดนี่
เอาโลดพี่วะ
เอาได้อยู่
มันหายาก
อืม
มันเห็นได้ไงมันหันบ่สมบูรณ์หั่นนะ
ใช่ ไม่บางทีน่ะมันเห็นหลายๆอยู่แต่เขาจะไปเก็บน่ะ
อืม
นอนกินก่อนแล้ว
อืม เห็นมันปีนอยู่ป่านั่นเนาะเฮาไปเจอ
ปีที่แล้วหนูเห็นเยอะมากสวยด้วย แล้วพอเราจะมาเก็บโอ้ย มีหนอนกินก่อน
อือฮึ
กำเลยกำเลย
อ้าดิโธ่
กำเลยกำเลย
เห็นบ่มันสิเริ่มกินเลยเห็นบ่ข้างล่างมันเห็นไหม
อือฮึ
เห็นไหม มันจะเริ่มไปแล้วนี่
โอ้ยสอนเป็นแพร่เป็นแพร่เป็นแถบ
อือฮึ
เห็ดอันนี้น่ะหนูศึกษามาก่อนทุกเห็ดเลย
อือฮึ
ที่จะกินที่ศึกษามาพร้อมกับเห็ดมันปูแต่บ่กล้ากิน <laughs> เห็นขึ้นที่บ้านอู้อย่างสวย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
มันสวยอะเนาะเหมือนดอกไม้เลย
อือฮึ
แค่ไปเก็บเห็ดมันปูต่อ เห็ดอันนี้น่ะ เดี๋ยวทานไหนมันมีดินก็บ่เอา ดิน แต่การนี่มาถ้าใดเจอเห็ดอันนี้เยอะเลย
อือฮึ ให้มันไหวเสือเนี่ย
โอ้โหอันนี้มันแตกมันบาน
พูดจะมัน
อันนี้เห็ดมันปูใหญ่นะคะ อันนี้ดอกใหญ่ มันปูอันอุ้ย มันปูสมูทนะจ๊ะกำลังออกอีก เพีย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  นู่นจ้า อื้อหือสวยงาม นี่ค่ะ ฟ้าวเลยเด้อค่ะ ตอนแรกพากันบ่ได้เห็ดค่ะ ตอนนี้ <laughs> เอาบ่เบิด <laughs> เออเอาบ่เบิดแล้วเห็ด เออ เชื้อมันอยู่นำดินเนี่ย อื้อหือ นึกว่าจะไม่ได้มันปูนะวันเนี้ย ได้อยู่พอกินอยู่ จ้ะ พี่น้อง หาแต่ดอกแข็งๆ ดอก หืม อือหือ แตกเฉยเลย เห็ดอันนี้เพิ่นแตกง่ายจ้ะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่ออันนี้ไว้ให้เด้อค่ะเด้อ เห็ดมันปู อีกชนิดหนึ่ง อยู่อเมริกาเด้อจ้า ไม่รู้ว่าที่ยุโรปมีเปล่า บ่รู้เด้อจ้าเด้อ แต่แกงแซ่บอยู่ แกงแล้วมันจะนุ่มๆ ต้องก้มเก็บเอาเด้อค่ะเด้อ เน่า ขาด โอ้ ดอกเล็กๆ เพิ่งออก อยู่ข้างนอกกันแหละ มันบ่หลายดอก เดี๋ยวยุงเห็บ ทางนี้ยุงหลายจ้ะ ฝั่งนี้ยุงจะหลาย เพราะว่ามันใกล้น้ำ ขากล้องหมด แบตหมดจ้า ได้ถือเอาละ นะคะพี่น้อง ให้เบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งเห็ดอันมันปูใกล้ๆ อีกชนิดหนึ่งนะ นะคะ ก็จะบ่มีกีบคือกันเลยค่ะ แล้วข้างเทิงนี้ แต่นี่มันโดนน้ำค่ะ จุดตรงสีดำข้างกลางมันก็เลยหลุดออก เดี๋ยวจะให้เบิ่งอันชัดๆ เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะมีจุดสีแบบเนี้ยค่ะ มันจะเป็นดำๆ ตรงกลาง คือจั่งเห็ดฮันนี่มัชรูมนะคะพี่น้อง ตรงกลางมันจะเป็นแบบนี้ ดอกอ่อนๆ เพิ่น เก็บเห็ดอันนี้ต้องแบบใจเย็นและต้องขยันเก็บค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง กำลังออก งามมาก หางไก่งวง เห็ดหางไก่งวงเอาไปเฮ็ดชาดื่มเด้อจ้ะเด้อ อุ้ย โอ้ย เปาะ เอาละจ้ะ ปะ มันมีหม่องให้เก็บข้างหน้าอีกเด้อพี่น้อง เดี๋ยว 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 หม่องข้างหน้าข้างทางออกก็หลาย เห็ดอันเนี้ย พี่น้อยเริ่มฮ้อนแล้วแหละ นี่ก็ฮ้อนคือกัน ฮ้อนแล้วพี่น้อง เอ้า นี่เสี่ยงมาเด้อค่ะ บ่ฮู้กันว่าเห็ดเพิ่นออกเนาะ เข้ามาแวะมาเบิ่ง ผัดเห็นเพิ่นออกค่ะพี่น้อง เพราะว่าที่จริงแล้ว มันควรจะออกตั้งแต่รุ่นเห็ดมันปูออกใหม่ๆนะจ๊ะ บัดนี้สาวลำบ่ได้มาเก็บเนาะ ก็คิดว่าเพิ่นคงวายไปแล้วอะ แต่ที่ไหนได้ <laughs> ออกเยอะมาก ดอกน้อยๆเพิ่นก็ยังมีอยู่เด้อค่ะ เห็นบ่ เนี่ยค่ะ ดอกเล็ก ดอกหนึ่ง
สวยว่ะ
ตรงเนี้ย มันสวย
เห็นไหม
เห็น อือหือ ดอกมันสวยอะ เนี่ย สวยมาก เป็นบาน โอ้โห นี่
ขามันน่ะ
จ้ะ เดี๋ยวจะไปเก็บ อู้ พี่น้อยข้างในอีกก็มี อุ้ย อยู่นำป่าหญ้าปะนี่ เบิ่งดีๆก่อน ขอเปิดก่อน
ป๊าโธ่ ดอกบ่เหี่ยวบานนะ
อือหือ
แต่มันแก่แล้วได้เย็น
อย่า
เจ้าวะ
เอาอยู่ มันบาน แต่มันบ่เละก็บ่เป็นหยังนะ อู้ พี่นะ
นี่แหละนางอยู่ป่าเธอกิ๊กๆ มีแต่ดอกแบบนี้แหละนาง
อือหือ
ดอกใหญ่แบบนี้แหละ
นี่ก็ยังดีอยู่ มันยังออกให้พอได้กินอยู่เนี่ย มันเบิดฤดูแล้วนะ ต้องเปิดหญ้าก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เปิดหญ้า เปิดหญ้าก่อน โอ้ย <laughs> พี่น้อย เจองูไอ้นั่นน่ะ เจออะไรนะ เขาเรียกการ์เด้นน่ะ ไม่ใช่หรอก ตัวเล็กๆอ่ะ เออ เปิดจ๊ะเอ๋ว่าซั่นวะ อยู่นำเห็ด อือฮึ แต่มันบ่มีพิษหรอก อ๋อ โอเคค่ะ โอ้ย เห็ดสวยมาก มันปูก่อนเก็บมันปู นี่จ้ะ เด้อ เสียดายว่าบ้านพี่น้อยไกลสำหรับหนูหน่อยหนึ่ง แต่ที่นี่ไม่ไกลสำหรับพี่น้อย <laughs> ถ้าขับรถไกลๆแล้วยันขับรถกลับบ่ไหว เมื่อยๆ ก็เลยบ่ได้ไปเก็บกับพี่น้อยจักเทื่อ เพราะเห็ดอยู่นี่มันก็หลายนะ ไปบ่ทั่วจักเทื่อป่า ก็เลยบ่อยากขับรถไกล ถึงป่าเห็ดหูหนูแล้วจ้า เดี๋ยวตอนนี้เราไปทำคลิป เก็บเห็ดหูหนูต่อนะจ๊ะ พี่น้อยเห็ดอีหยังนี่ต้องเปาะแต่แปะอยู่เทิงขอนไม้ คือเถอะล่ะ เห็ดพิษดอก แต่หน้าตาคือเห็ดเผิ้งไข่ พี่น้อยเก็บเลยจ้า